เพจดังหย่อนคำใบ้มือปริศนาจับหน้าแมทภีรนีย์ชาวเน็ตเดาไม่ยาก กลับมาเป็นโสดอีกครั้งสำหรับนางเอกสาวสวย แมทภีรนีย์คงไทย หลังเลิกกับอดีตแฟนหนุ่ม สงกรานต์ เตชะณรงค์ไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ทางด้าน แมทภีรนีย์ กลับมารับงานในวงการบันเทิงมากขึ้นหลังจากห่างหายไปนานรวมถึงกำลังจะมีผลงานละครเร็วๆนี้ให้ได้ชม ล่าสุดทางด้านแมทภีรนีย์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพที่ทำเอาฮือฮามีมือปริศนาจับแก้มของตนเอง ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาตั้งคำถามเพียบว่ามือปริศนาที่จับแก้มแมทภีรนีย์คือใคร แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้มีการออกมาตอบแต่อย่างใดและทางด้านเพจเจ๊มอย108ก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพดังกล่าวพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเพียงสั้นๆว่า คนนั้นแหละซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตต่างเข้ามาเดากันเพียบ เอาเป็นว่ารอเจ้าตัวมาเฉลยความจริงอีกทีจ้า